พวกเรามารวมใจประสานสร้างตำนานชื่อเสียงให้ยิ่งใหญ่ ประชาชื่นวัฒนาชื่อก้อง
เอา
ณเวลานี้เราจบแล้ว
ผมผมถามนิดนึงคือ เอ่อมีแนวคิดหรือข้อคิดหรืออะไรที่จะเสนอทางฝั่งตรงข้ามหรือเสนอพวกเด็กๆไอ้พวกเก่าๆเนี่ย ที่เคยมีปัญหากันที่ยังข้องใจยังอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมเคยบอกไปแล้ว
เปิดใจเข้าหากันดีกว่า
อืม
ว่าการที่คุณชักมีดฟันคนคนหนึ่งการที่คุณจะยิงปืนใส่คนคนหนึ่งแม่งง่าย
อืม
แต่การที่คุณจะเปิดใจรับ
ให้อภัย
อริเป็นศัตรู
เอามาเป็นเพื่อนดีกว่า
เอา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 ศัตรูเอาอริมาเป็นเพื่อนเนี่ยมันยากมันยากกว่าคุณทำได้กันหรือเปล่า
อ่าถูกต้อง ยากกว่าถูกต้อง ถูกต้อง
ถ้าคุณทำได้กันเนี่ยเด็กแม่งจะยอมรับอีกเยอะเลย
ถูกต้อง
เปิดใจ
คือคือเด็กยอมรับเด็กมันจะมองเราแบบเฮ้ยพี่ เชื่อพวกพี่แม่งเล่นกันหนักว่ะ ทำไมพวกพี่แม่งยังกลับมานั่งกินเหล้ากันนั่งกอดคอนั่งกิน
อืม
เพราะว่าเฮ้ยคำว่าคำว่าคนโตอ่ะคนโตแม่งต้องโตไม่ใช่โตแต่ตัวโตสมองด้วยเราต้องโตความคิดทุกอย่าง ครอบครัว เราต้องดูแล ไม่ใช่บ้าพลังยังบ้าพลังกันอยู่เราบ้าพลังกันอยู่มันไม่จบไม่สิ้นเว้ย
ต้องถูกต้อง ถูกต้องมันไม่มีจบหรอก
ไม่มีจบ
เพราะว่าถามว่ามันคุ้มไหมมันไม่คุ้มเพราะว่าถามว่า
ทุกคนเจ๋งหมด
ใช่
ไม่มีใครกลัวใคร
ใช่
ใครพลาดคือเจ็บ
ถูกต้อง
ทำไมต้องมีรอให้มีคนเจ็บทำไมต้องรอให้มีคนโดนจับทำไมต้องรอให้คนหนึ่งเสียอนาคตอีกคนหนึ่งเจ็บอีกคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งพิการ
พิการ พิการอืม
ต้องรอแบบนั้นเหรอ
ใช่ถูกต้อง
ยุคนี้ เรา
นัดกันเลยเนี่ยเฮ้ยเพื่อน กินเหล้ากัน
ยุคนี้มันเป็นแบบอะไรนะยุคนี้เรามันแบบ
เชี่ยกูอยากเจอมึงว่ะ กูอยากเจอมึง
ยุคที่ต้องแบบเปิดใจเข้าหากัน
ถูกต้อง
เปิดใจเพื่อนเปิดใจ เปิดใจเลย
เรื่องเก่าเราอย่าไปยึดติด อดีตมัน
ผมกับรูแปงก่อนหน้านี้ผมไม่เคยเล่าเรื่องที่ผมตีกันผมไม่เคยเล่าเลยว่าใครได้ใครเสีย ผมเจอกันเนี่ยกินเหล้าเฮ้ยมึงทำงานมึงเป็นไงบ้างวะลูกมึงเป็นไงบ้างวะเมียมึงเป็นไงบ้างวะ
เออถูกต้อง เออ
ผมไม่เคยพูดถึงเรื่องอดีต
เอาจริงๆนะผมผมผมเจอกันสองคนนะบ่อยมากเลยนะแต่ก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องอดีตเลยไม่เคยเลย
ไม่เคยพูดถึงเรื่องอดีต
เพราะว่าเรามาพูดมันก็เท่านั้นน่ะไม่มีอะไรดี
มึง พวกคุณเล่นหัวขัดผมไปผมเล่นของคืนคุณคืน มีได้มีเสีย
ถูกต้อง
เจ็บตัวทั้งคู่ โดนจับทั้งคู่
ใช่
นอนโรงพยาบาลเพื่อนตาย มีมาหมดแล้วอ่ะปล่อยวางเพื่อน
ถูกต้องครับ
เปิดใจ
คุณจะได้สอนลูกคุณได้ สอนลูกได้
เป็น ถ้าเป็น
สอนหลานได้สอนนักเรียนรุ่นใหม่ได้ว่าเฮ้ยอย่าทำตามพวกพี่ๆเลยที่มานั่งเนี่ยไม่ใช่คนดีเลย
อะไรนะ
ต้อง
ไม่ใช่ไอดอลของพวกคุณเลยพวกผมเนี่ยเกเรมาหมดแล้ว
ถูกต้องครับ
เปิดใจอ่ะ
คุณคุณอย่ามามองผมเป็นไอดอล
เปิดใจแล้วมันจะได้อะไรที่ดีกว่าเยอะ ได้ฟังเป็นเพื่อน ที่ดีต่อกัน มีอะไรมันจะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ถูกต้องครับ
คุณมีเพื่อนหนึ่งคนเป็นอินผมเรียนชื่นผมมีเพื่อนรูแปงเป็นอิน
อืม
ผมได้เพื่อนอีกสิบคนที่เป็นเพื่อนรูแปง
ถูกต้องครับ
ใช่
รูแปงได้เพื่อนผมอีกสิบคน วันหนึ่งอีกสิบคนแม่งกระจายไปร้อยคน
ถูกต้องครับ
เฮ้ยมันมีความสุขกว่าคุณไปเดินตรงไหนคุณไม่มีโจทย์
อืม
คุณไม่ต้องระวังหลัง
ทำไมทำไมทุกวันนี้ทำไมไม่คิดเลยว่าเฮ้ยผมนั่งกินเหล้ากับเด็กประชาชื่นทั้งหมดเลย ยี่สิบกว่าคนสามสิบกว่าคนผมใส่ช็อปอินอยู่คนเดียว ซึ่งทำไมคุณไม่ทำเหมือนอย่างกับผมอ่ะเปิดใจเฮ้ยนี่คือเพื่อนนี่คือเราเราเราเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยวันนี้ผมให้อะไรคุณไปคุณคุณเอามาให้ผมก่อนคุณเอาให้ผมก่อน
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ครับนี่พยัน
คุณคุณทีมงานทีมงานอาชีวะทีวีด้วยนะครับ ทีมงานอาชีวะทีวีอันนี้คือพยันพยัน
พยันครับ
เทคโน
ของประชาชื่น มีครอบครองแค่เด็กประชาชื่นไม่ทำให้ใคร วันนี้ผมมอบให้เพื่อนผม คือคุณไม่ต้องเอาปืนมาจ่อผม คุณไม่ต้องเอามีดมาฟันผมผมให้คุณคุณรักษาของผมให้ดี
อันนี้ผม
คือ
บูชาเลยดีกว่า
คือคุณรักษาของผมให้ดีคือมิตรภาพ มันดีกว่าดีกว่าคุณเอาปืนมาจ่อผมแล้วผมให้คุณ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
วันนี้ผมให้คุณด้วยน้ำใจจากผม
สุดยอดครับสุดยอด
ไม่มีใครครอบครองนอกจากเด็กประชาชื่น วันนี้ผมให้เพื่อนผม คือปล่อยวางครับปล่อยวางคือ จะพูดยังไงอ่ะคือแบบ เราต้องสอนเด็กรุ่นหลังให้มันเลิกตีกัน แก้ยากแก้ยากแต่แต่มันแก้ได้เว้ย แก้ยากแต่มันแก้ได้ถ้า
มันมันอยู่ที่ตัวเราด้วย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
มันอยู่ที่ตัวเราแล้ว
ใช่
ว่าเราจะยอมรับหรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่
อ่า
คุณยอมรับก็ผมบอกคุณแล้วคุณเลือกที่จะมีเพื่อนหรือคุณเลือกที่จะมีศัตรู
ถูกต้องครับ
ผมไปกินเหล้าเนี่ยเมื่อก่อนผมระแวงไอ้หนึ่งจะตายไอ้เหี้ยแม่งจะมายิงกูข้างหลังเปล่าวันนี้ผมไม่ต้องระแวงนะเพราะแม่งนั่งอยู่ข้างผมแล้ว ไม่มีไม่มีการต้องกลัวใครอีกแล้ว
ต่างคนต่างดูให้กันอ่ะ
ใช่ถูกต้องครับ
มึงดูหลังให้กูกูดูหลังให้มึงตีกับเด็กที่ไหนก็แล้วแล้วแต่ไม่เกี่ยว คือวันนี้เราไม่มีศัตรูเรามีแต่เพื่อน ยินมีปัญหากับใครที่ไม่ใช่ชื่น ผมจะอยู่ข้างเขา
เหมือนกันครับ
ผมอยู่ข้างเขาผมอยู่ข้างเขา
เหมือนกัน
ถึงว่ามีชื่ออะไรเราก็พยายามไกล่เกลี่ย
อย่างเอ็กมีปัญหาผมก็ต้องอยู่ข้างเขาเหมือนกัน ถูกต้อง
ผมอยู่ข้างเขา
มีอะไรเราก็พยายามไกล่เกลี่ยให้
ใช่ถ้าเกิดส่วนหนึ่งเขามีทะเลาะ
ใช่
เพราะ
ปากเสียงกับชื่นผมก็จะเป็นสื่อกลางในการไก่เกลี่ยเฮ้ยเฮียเพื่อนกันทั้งนั้นเว้ย
ต้องครับ
ยุคนี้
มึงจะทะเลาะกันทำไมมึงทะเลาะกันไปให้ตายแม่งไม่ได้อะไรผมเคยคิดว่าชีวิตเนี้ย ผมไม่มีทาง
จะดีกัน
เป็นเพื่อนกันได้
เยิน
เออ
นั่งกินร่วมโต๊ะ คุยกัน โทรหากันไม่มีผมไม่เคยคิดอย่างนี้นะ คือมึงอ่ะแม่งกับกูเนี่ยตายไปข้างหนึ่งหรือลูกบวชกูก็ไม่ยอมมึงเจอที่ไหนกูก็ตีมึงที่นั่นยันแก่ยันตาย เฮ้ยแต่วันนี้คิดได้ก่อนแม่งได้เปรียบเว้ย
ใช่
คิดได้ก่อนแม่งได้เปรียบ คือ เชี่ยมันมันมันเป็นเพื่อนที่ดีอ่ะ
เฮ้ยอย่าง
เชี่ยมันเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งเลยนะเว้ย
อะไรนะแถวบอก มีมิตรดีกว่ามีศัตรูอ่ะ
ถูกต้องครับ
พี่มันเป็นศัตรูที่ร้ายกาจคนหนึ่งแต่ถ้ามึงเปลี่ยนศัตรูมาเป็นมิตรมึงเนี่ยมันเป็นเพื่อนที่แม่งดีคนหนึ่งที่สุดใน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 ชีวิตแล้วนะ
ใช่ อะไรวะอย่างที่บิลลี่บอกอะไรวะ อะไรวะศัตรู อะไรนะจำไม่ได้แล้วแต่กลับมาเป็นมิตรเนี่ย
ศัตรูกลายเป็นมิตร
ศัตรูกลายมิตรยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งเขาเรียกกัลยาณมิตร
อ่า
สุดยอดพี่ผมบอกเลยแม่งแม่งสุดยอดคือแบบ
มิตรที่ดี มันจริงๆนะผมบอกให้เลยว่ามัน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 ยังไงว่าว่า คือคนเราเนี่ยมันมันเคยเป็นศัตรูกันมันเคยรบกัน มันเคยแบบรู้อะ รู้หมดทุกอย่างว่าอะไรคืออะไรแต่วันวันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งมันกลายเป็นเพื่อนกันเนี่ย
รู้ไส้รู้พุงอะพี่
ใช่
แม่งโคตรน่ากลัวเลยเพราะอะไรอันจริงมันน่ากลัวเพราะอะไรแบบไม่มีใครที่มานั่นมันได้เพราะอะไร
ไม้ ไม้ท่อนเดียวครับไม้ท่อนเดียวเนี่ยหักได้
เออ หักได้
ถ้าคุณรวมคุณรวม กันแม่งหักไม่ได้
ยาก
และยิ่งเอาศัตรูมารวมกับเราเนี่ย
ถูกต้อง
ไม่มีใครต้องไปตีคุณไปเดินตลาดไม่ต้องระแวงหลัง
ไม่ต้องระแวงใครแล้ว
ไม่ต้องระแวงใคร
เดินด้วยกันเนี่ย
ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขคือกินข้าวตรงไหนก็มีความสุขกินเหล้าตรงไหนร้านไหน
เรามองหน้าเขามองหลัง
อ่าถูกต้องอันจริงนะมัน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 กลายว่าคือสมมติ แต่ก่อนสมัยก่อนไปเที่ยวไม่ต้องมองซ้ายมองขวาไอ้เหี้ย
เราต้องระแวงแล้ว
ไอเอ็กจะมาปะวะ
ไม่เจอแม่งวะไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวต้องตีกันแม่งอีกแต่ตอนนี้เอ้ยมาเหรอเอ้ยมานั่งกินเหล้าด้วยกันว่าเอ้ยเฮฮาปาร์ตี้คือมันมันกลายว่า
โต๊ะเดียวกันเลย
มันมีอะไรเราก็ดูให้กัน
แข็งต่อแข็งมันมาเจอกันมันกลายเป็นแข็งแข็งอ่ะ
นั่งกินด้วยกัน ต่างคนต่างดูเรื่องนี้
ไม่มีใครแล้วพี่ถ้าพวกเราไม่ตีกันเองก็ไม่ตีกับใคร
มันไม่มีแล้วไม่ตีกันเองไม่มีแล้วไม่มีใครตีแล้ว
ถ้าพวกเราไม่มีไม่ตี
ไม่มีใคร
ไม่มี
กันเอง
จริง
ใคร
เราก็ไม่สาไม่ไม่มีใครมาตีกับเราอยู่แล้ว
ดูช่องเยอะ
เออ
มีแต่เราเนี่ยกัดกันเอง
อันจริงพอ
กัดกันทำไมก็ไม่รู้
พอวันหนึ่งพอวันหนึ่งเราเราเราหยุดทั้งหมด
คีนู
มันถามว่าดีไหมมันก็ดี
คีนู
happy นะพูดถึงมันก็ happy
มันจบสวย
อย่างเงี้ย อย่างอย่างอย่างผมเนี่ยผมบางทีก็ผมส่งติ๊กเกอร์ทุกวันอะติ๊กเกอร์
โถเช้ามาแบบ
ๆใช่ใช่
ส่งติ๊กเกอร์อะไรเงี้ยส่งติ๊กเกอร์
เชี่ยมึงตื่นแล้วเหรอวะ
เออนี่ก็อ่าไปรับลูกเว้ยรับลูกก็คุยกันสนุกสนานมันมันกลายว่า
มึงตื่นแล้วเหรอวะอะไรเงี้ยตื่นเช้าจังอะไรเงี้ยคือแบบ
มันมันกลายว่าเฮ้ยเราเรา
เจ๋งเจ๋ง
เราไอไอไอตรงนั้นกับกับกับปัจจุบัน มันคนละแบบกันเลยมันคนละแบบถามว่ามีความสุขไหมมีความสุข
ดูวันนั้นไม่มีแสง
นะ ผมก็อยากให้ให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้อย่างอย่างเราสองคน
คนละเรื่องเลย
ปรับปรับครับปรับปรับทัศนคติเปลี่ยนมุมมอง
บ้างเออปรับ
เปิดใจอย่างเดียวอ่ะ
นิดนึง เปลี่ยนมุมมองเปิดใจ
ใช่แล้วคุณจะได้เพื่อนเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะ
ใช่
ใช่
เพิ่มขึ้นอีกเยอะเยอะมาก
จากเพื่อน
ไม่มีใครเก่งกว่าใคร
ใช่
อ่าจากเพื่อนของเรา
คุณพลาดคุณเสร็จ
ไม่ใช่
ใช่
ก็เป็นเพื่อนของเขาจากเพื่อนของเขามาเป็นเพื่อนของเรา
ใช่พี่จากหนึ่งเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยนะ
ถูกต้องครับ
จากหนึ่งเป็นสิบจากสิบเป็นร้อย
เบาหัว เห็นไหม
มันมันดีกว่าแบบนี้ตั้งเยอะมันมีดีกว่า
สวย
สบายใจเลยไปไหนสบาย
เออ
อย่างอย่าง
ไม่ต้อง
ดีกว่า
อย่างอย่างผมเนี่ย
เข้าใจว่าเราตีกันแรงจนแบบบางทีศักดิ์ศรีมันค้ำคอเว้ย
ดูแล้วแทบไม่มีอ่ะ
ใช่
ศักดิ์ศรีแม่งค้ำคอบางคน ในยุคเก่าๆก็ยังรับไม่ได้ยังรับไม่ได้
ยังยึดติดนะ
คุณลองเปิดใจดิ คุณ
จริงๆจริงๆ
ยึดติด
ลองเปิดใจดิ
จริงๆคุณยึดยึดติมากเกินไป
มันยึดติดมากเกินไป
บางทีบางครั้งอะคนเราเนี่ยมัน
ปล่อยวาง
ถอยดิ ถอยมาสักก้าวหนึ่งแล้วคุณก็จะได้เพื่อนเพิ่ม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 ถามว่าจริงๆแล้วอะ มันไม่ได้มีอะไรหรอก แค่คุณแค่คิดไปเองคนเดียวอะคิดแค่คนเดียวคิดไปเองเออ
กูเล่นมึงกูเจ๋ง
คิดคิดแม่ง
มึงเล่นกูมึงเจ๋ง
คิดคิดไปเองคิดคิดไปเองแม่งทุกอย่างแต่ถ้าถ้าคุณแบบ
แม่งคิดไปเองแค่นี้
เออปล่อยปล่อยสักนิดนึงผมว่ามันมันจะดีดีมากๆนะดีมากๆว่ามันก็จะดีมากๆอืม
ถอยคนละก้าว แต่เดินหน้าคนละก้าวเข้ามาหากัน
ก็ ผมว่าก็ดีอ่ะดีนะสวยด้วย
ทุกอย่างมันจบสวยพี่ทุกอย่างมันจบสวยไม่ใช่ว่า
คุยกัน
โหยมาด่ากันในเฟซในเพจในอะไรให้เด็กมันเห็น แล้วเด็กมันจะทำตามคุณหรอตัวอย่างมันไม่ดีครับตัวอย่างไม่ดีเหมือนเหมือนเด็กๆยุคนี้รุ่นลูกเราเลยนะเหมือนเราสอนลูกเราอยู่ตอนนี้เราสอนลูกเราอยู่
มันสร้างตัวอย่างไม่ดีสร้างตัวอย่างไม่ดี
ไอ้เชี่ยแต่พ่อแม่งยังทำตัวไม่ดีอยู่เลย
อืม
พ่อยังทำตัวไม่ดีอยู่เลย กูจะทำตามมึงทำไม มึงยังยังดีไม่ได้แล้วกูจะดีได้ยังไงทุกวันนี้ผมทำธุรกิจ ดูแลครอบครัวดีกว่าทำธุรกิจมีบ้านมีรถดูแลลูกส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆ
อืม ตอนตอนนี้ถามนิดนึงเอ่ออย่างตอนนี้เอ็กซ์ทำธุรกิจอะไร
อ่าหนึ่งเลยครับหลักๆคือผมมีสวนลำไยสวนลำไยอยู่จันทบุรีก็คือปีนึงก็ก็ก็ได้หลายมีอยู่หกสิบเจ็ดสิบไร่
ครับ
แล้วก็ผมมีธุรกิจรถลิมูซีนลิ
รถ
ครับ
มูซีนรับส่งคนสนามบิน
แล้วแล้วแล้วสมมติผมมีรถเนี่ยผมอยากจะ
ครับ โอ้โหขอให้บอกครับขอให้บอกคุณเป็นเพื่อนผมขนาดนี้เดี๋ยวผมจัดจัดคิวให้คุณสวยๆเลยขอให้บอกคือคือ
เข้า เข้าเข้ามา <laughs>
รับส่งฝรั่งไปตามจังหวัดเลยนะ
รับส่งฝรั่งไป
เออ
พัทยาอะไรประมาณนี้
ก็ ก็โอเค
คือ
ก็เหมือนอย่างที่ผมทำอ่ะก็เหมือนอย่างที่ผมทำคล้ายๆกันคนละแบบกันคนละแบบ
เราใช่ใช่ใช่แต่มันคนละรูปแบบคนละรูปแบบจะคือมันงานเดียวกันแหละแต่มันคนละวิธี
ถูกต้อง ใช่แต่แต่ที่เราทำแบบถูกต้อง
มันคนละวิธี ใช่เราทำแบบถูกต้องเรามีบริษัทเป็นหน้าเป็นตาเรามี
นะครับ
ถูกหลักเลยอะไรเงี้ย
นะฮะ
คือไม่มีใครมากวนเราได้
มีแบบลูก ลูกค้าเลือกเลยว่าอยากจะไปรถ
รถ
สไตล์อย่างนี้อย่างนี้
ใช่เขาจองเลยเอ้ยรถเก๋งรถฟอร์จูเนอร์รถตู้รถอะไรเราเรามีเรามีบริการทั้งหมดก็คือ
อ๋อ
มันเป็นอาชีพ ที่สุจริตที่เลี้ยงครอบครัวได้ก่อนหน้านี้ผมไปเรียนผมผมเกเร ผมไปอยู่ในออกฟอร์ด
อืม
กลับมา แม่ส่งไปอยู่ออสเตรเลีย ก็ ทำงานไม่มีใครรู้เลยนะไปอยู่นู่นแม่งมีแต่เด็กๆอะพี่แล้วเราแม่ง
อืม
อีเหี้ยกึ่งโจรอะ ไปเนี่ยไปล้างจาน ไปทำนู่นทำนี่สารพัดเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถนู่นนี่นั่นกลับมาอยู่เมืองไทยวันหนึ่งมีทุนก้อนหนึ่ง ก็ทำอาชีพสุจริต
ผมว่าดีนะมันก็ดีเพราะว่าอย่างอย่างน้อยเนี่ยเรามีรายได้
ทำอาชีพสุจริต
ใช่
เราไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย
ใช่ครับ
เราก็ถามว่าเลี้ยงครอบครัวเราด้วยอะไรด้วย
เพราะ มันอะไร ประสบการณ์มันผ่านมาแล้ว
ต้อง
ใช่
อดีตมันก็คืออดีต
โอ้ไปอยู่เมืองนอกนี่แม่ง
ปัจจุบันเราต้องเลี้ยงครอบครัวผมว่าโอเค
ไปอยู่เมืองนอกเนี่ยคือความเก่าของพวกคุณเนี่ยใช้ไม่ได้ในสังคมสังคมที่ดีเอางี้ดีกว่าพูด
ต้อง
คุณไม่สามารถใช้ความเก่าคุณ มึงเก๋ามึงยิงคนมึงฆ่าคนมึงฟันคน สังคมที่ดีเขาไม่ได้ยอมรับคุณตรงนั้น การที่คุณเป็นคนดีคุณตั้งใจทำงาน คุณ friendly คุณอะไรต่างๆ
อืม
คือมันเข้าสังคมได้เว้ย
ใช่
คุณโชว์พลังเข้าสังคมไม่ได้
ใช่ พลังมันมันมันช่วยอะไรไม่ได้
ช่วยอะไรไม่ได้จริง
เออใช่มันช่วยไม่ได้
ช่วยอะไรไม่ได้จริงมันช่วยได้ในยุคของเราตอนนั้น
ใช่ถูกต้อง
แต่ยุคที่คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วมันช่วยอะไรไม่ได้เว้ยคือคุณต้องเป็นคนดีคุณต้องทำงานคุณต้องตั้งใจทำงานคุณต้องดูแลครอบครัว เฮ้ยอันนี้แม่งช่วยได้เว้ย
ใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเด็กยุคใหม่คุณต้องตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนเก็บเงินทำงานสร้างฐานะให้ตัวเองมั่นคง
ถูกต้อง
ยุคนี้พี่ผมบอกเลย
ตั้งใจเรียนเถอะ
เงินแม่งสำคัญ
ถูกต้องมีตังค์ไงยูเคอยู่ได้สบาย
คุณเกเรเนี่ยคุณเป็นได้แค่อะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่
คุณไม่มีทางเป็นเป็นใหญ่เป็นโตได้ถ้าคุณตั้งใจเรียนคุณจบมาเป็นวิศวะคุณจบมาเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเรียนสายงานคุณมา
มี
อือฮึ
คุณสามารถเป็นใหญ่เป็นโตได้
วิชาชีพติดตัวของเราอ่ะ
ใช่
ไอ้พวกนักเลงปลายแถวพวกนี้จะมาเป็นลูกน้องคุณเอง
ถูกต้องครับ
ใช่
คุณคุณ
มีตังค์อ่ะมีตังค์อ่ะมีตังค์อ่ะทำอะไรก็ได้
มีตัง คือ แต่ก่อนที่คุณจะมีตังคุณต้องตั้งใจเรียนเว้ย
ใช่
เราต้องมีวิชาชีพติดตัว
มีวิชาชีพคุณต้องตั้งใจเรียนเรียนสถาปัตย์เรียนช่าง
ถูกต้อง
ช่างไฟอะไรพวกเนี้ย
ยนต์ช่างอะไรของคุณก็แล้วแต่ใน
ไม่เห็นผมอ่ะ
ในสายช่าง
ผมทำให้หมดทุกอย่าง
ใช่
ผมทำหมดทุกอย่างเพราะว่าอะไรผมมีวิชาชีพ มีความรู้แต่บางทีผมก็ทำในสิ่งที่ผมเรียนมาบางทีผมก็ทำในสิ่งที่ผมไม่ได้เรียน
ใช่
ทำให้หมดอันไหนที่ได้ตังค์สุจริตเอาหมดเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคือ เราเลี้ยงครอบครัวเนี่ยผมว่าผมว่าดีถามว่าผมมาคิดที่มาตีตีรันฟันแทงตีมันได้อะไรวะ
อย่างหมดกูหมดไปเป็นล้านเจ็บตัว
ไม่ได้อะไรเลย เออ
แต่กูต้องมานั่งกอดคอกับมึงกินเหล้าเงี้ยแล้วกูเสียเวลาทำเหี้ยอะไรวะ
เออ อ่าถูกต้องไงก็คือคุณบอกเฮ้ยเฮ้ย
เป็นยุคไง
มันมันจริงจริงยุคนั้นแบบมัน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 แบบมันเจอกันแบบเอ้ยเจอก็
ใช่ไหมพี่ พี่ไหมพี่ เสีย
เป็น
เจอก็ไม่ได้เจอก็ต้องหวดกันต้องหวดกัน
เจอกันต่อยกันฟันกันยิงกันแต่ต้องมานั่งกอดคอ
แต่แต่ทุกวันเนี้ย กอดคอนั่งแดกแดก
เป็นยุคที่
กินเหล้าไอ้เหี้ยแล้วเวลา
แดกเหล้ากัน
สมัยเรียนอ่ะ
ที่ผ่านไปถ้ากูกอดคอกับมึงตั้งแต่วันนั้นน่ะ
เออ
อ่าถ้าเราเอา
แล้วมันเป็นยังไงถ้าวันนั้นนะเออ
แม่งไม่มีอะไรเสียหายถึงทุกวันนี้
ถูกต้อง
ถ้าเราเอาความคิดตอนเนี้ยมา
เออ
คิดได้ตั้งแต่สมัยเรียนนะ
คิดได้ให้มันไวๆเว้ย
เออ
เพราะก็เป็นเพื่อนเป็นแถวบ้านกันอะไรเงี้ยถ้ามันเราคิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นนะ
อย่างอย่างน้อยเนี่ยอ่ะ
โลกเปลี่ยน
โลกเปลี่ยนพี่
พูดตรงนะเพื่อนไม่ต้องคิดอะไรมากอย่างน้อยเนี่ย
โลกเปลี่ยน
วงการอาชีวะแม่งเปลี่ยนเลย
มึงกับกูเนี่ยเฮ้ยมาจับมือกันมาทำธุรกิจร่วมกัน เกิดปะล่ะเอออยู่ๆวันเอาวันดีวันดีคืนดีวันหนึ่งนะผมก็เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยจับมือกันเว้ยทำธุรกิจร่วมกันเลย
<laughs>
เอาแบบเล็กๆเออรายงานตรงกันไว้ตรงนี้
สายงานตรงกันอะไรเงี้ย
แต่มันก็พูดยากนะ
ไว้มาช่วยกันมาแจมกัน
ร่วมร่วมกัน
มันเป็นยุค
อ่า
ร่วมกันทำดีอะพี่คือแบบ
อ่า หรือไม่ต้องไม่ต้องอะไรหรอกหรือไม่งั้นเราอาจจะเฮ้ย
ตี ตีกัน ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
วันหนึ่งวันหนึ่งผมว่าเฮ้ย สองสถาบันเนี่ยเราช่วยกัน
จะทำอะไรก็ได้พี่จะทำอะไรก็ได้ไม่
ทำเพื่อสังคมกัน
ไม่ให้ใคร
ยุคนี้
อะไรเงี้ยได้หมด
ไม่ให้ใครเดือดร้อน
เราทำได้นะ
ใช่
ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ให้พ่อแม่เดือดร้อน
ถูกต้อง
หนึ่งเลยคือตัวเองสองคือพ่อแม่คิดให้เยอะๆ คือ ตีกันผลสุดท้ายบั้นปลายชีวิตนั่งแบบนี้ครับ
เออ
แล้วคุณจะตีกันเพื่ออะไร
ถ้าเอาพูดตรงเพื่อนนะวันนั้นสมมติถ้าไม่ไม่ไม่เอ็กกับผม อาจใครอาจวิกงวิการหรือหรือตาย
อ่าใช่ ใช่
ผมอาจจะคงไม่ได้มานั่งอย่างนี้
ใช่ผมก็ไม่ได้มานั่ง
เนี่ยเหมือนกันเพราะติดคุกย่า
ต้องติดคุกต้องเสียเงิน
เออ
คือ พ่อแม่หาเงินแม่งโคตรเหนื่อย วันหนึ่งคุณเป็นพ่อแม่คนเนี่ยคุณเป็นคนหาเงินแม่งจะรู้ว่าแม่งจะลำบาก
รู้เลย
ใช่
ขนาดไหนเงินแต่ละบาทเนี่ยไม่ใช่มาได้ง่าย
กว่าจะได้ตังค์เนี่ย
โหแล้วยิ่งตอน
กว่าจะเอาง่ายๆดีกว่า
ๆแล้วแล้วมีคดีทีหมดเป็นหมื่นเป็นแสน
ไม่ไม่ต้องคิดอะไรหรอกเพื่อน
ยิ่งตอนลูกเล็กนี่นะ
ลูกเนี่ยเราลูกลูกผู้ชายแล้วก็ผู้ผู้ชายแม่งเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเรารู้เลยแม่งเลี้ยงเราเราเลี้ยงเด็กตั้งแต่เล็กๆยันโตเนี่ยแม่งเหนื่อย
ตอน ตอนอะไรตอนนมหมดนี่แม่งแทบน้ำตาไหลหาตังค์ยังไม่ทันเลย
โคตรเหนื่อยเลย เออ
ใช่
ต้องวิ่งไปหาเงินให้
แต่พ่อแม่ต้องมาทำไมพี่มดไอ้เหี้ยลูกกูต้องไปโดนจับโดนประกันไปนอนโรงพยาบาลเสียค่าโรงพยาบาลเรียนไม่จบต้องไปจ่ายค่าเทอมเรียนซ้ำชั้นเฮ้ยเชี่ยพ่อแม่เราแม่งโคตรหนักเลยนะ
ใช่
พ่อแม่เราแม่งโคตรหนักเลยนะ
เพราะอย่างฟาร์มเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยไงก็ลูก
ถูกต้อง
ทิ้งไม่ได้
ทิ้งไม่ได้
ต้อง
ทิ้งไม่ได้
ก็เนี่ยมันทำให้เรารู้ไง
ลูก
บาปนะเว้ย
มันทำให้เรารู้ไงมันทำให้เรารู้ว่าตั้งแต่เล็กๆอ่ะที่เราโตขึ้นมาเนี่ยแล้วเราแม่งเกย์ที่กว่าเราจะสำนึกผิดได้เออแม่งเสียเวลาไปเยอะเสียเวลาเสียเวลาไปเยอะ
น้ำตา เป็นผู้เป็นคนได้นะ ไม่ต้องรอครับ บางทีบางคนโลกสวยก็มึงผ่านมาแล้วมึงพูดได้
ถูกต้อง
คุณไม่ต้องรอให้คุณผ่านมาเหมือนผมดิ
ถูกต้อง
อืม
ผมผ่านมาแล้วผมพูดได้ใช่
ทำตั้งแต่วันนี้ดีกว่า
คุณคิดได้แต่วันนี้เลยไม่ต้องรอไม่ไม่ไม่ต้องรอให้ถึงเวลาที่เป็นเหมือนพวกผม
อืม ถูกต้อง
คุณคิดให้ได้นะวันนี้
อือฮึ
พ่อแม่คุณไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเสียใจคุณเรียนจบโหมีแต่คน
ใช่
มี
ปลื้ม
อันนี้เราพูดถึงเด็ก
ได้งานการดีๆทำด้วย
เด็กที่
ใช่เด็ก
นะ
ที่กำลังจะโต
ใช่ กำลังจะโตที่กำลังสนใจในเรื่อง
กำลังจะโต เออ
กูอยากเป็นเจ้าในยุทธจักรไอ้เหี้ย
ไอดอลไอดอล
ไม่ว่า
ไอดอลพวกผมไม่ใช่ไอดอลพวกผมเนี่ยคนเหี้ยของสังคมคนหนึ่งในยุคนั้น
เออ เออ เออ
ใครที่เคยประสบเหตุหรือทำอย่างนี้อยู่อ่ะ ปรับเปลี่ยนทัศนคติได้นะเยี่ยมเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ชื่นชมพวกผมได้ชื่นชมในปัจจุบันอย่าชื่นชมผมว่าเหี้ยแม่งตีเก่งมา
อดีต อดีตไม่ดีอืม
อย่ามาชื่นชมตรงนั้น พวกผมคือคนเหี้ยคนหนึ่ง คนเหี้ยคนหนึ่งเกเรคนหนึ่งทำร้ายร่างกายคนยิงคนโดยไม่รู้ว่าแม่งจะโดนใครไม่โดนใคร
อืม
ใช่ใช่
โดนลูกหลงใครจะโดนลูกหลง
ทั้งทั้งทั้ง ทั้งทั้งที่เอาพูดตรงๆเลยนะ
ไม่สนใจเลย
ทั้งทั้งที่ไม่เคยโกรธเคืองกันด้วยไอ้เพียงแค่คุณ
ขอให้มึงใส่เสื้อผิดสีกู
คุณใส่เสื้ออย่างเงี้ยคุณใส่เสื้อสีดำผมใส่เสื้อสีเทาอย่างเงี้ย
นี่ครับ แค่นี้เอง
ไอ้แม่งยังไม่มีเรื่องกันเลยไม่รู้เลยแต่แค่เป็นสีเสื้อแค่นั้นแม่งก็ใส่กันเรียบร้อยแล้ว
ใส่กันแล้ว
มันไม่มันบางทีมันไม่ใช่ไง
ครับ
คือเราก็อยากให้ให้ให้
เราเราอยากเตือนเด็กณปัจจุบันด้วยแล้วเตือนตัวอย่าง คือศิษย์เก่าทั้งหลายทั้งหลายแหล่
อืมถูกต้อง
ใช่แล้ว
ณวันนี้นะวันนี้เราอยากเตือนศิษย์เก่า
รุ่นพี่อะ รุ่นพี่ต้องเป็นตัวอย่างให้รุ่นน้องนะ
รุ่นพี่ต้อง
ใช่ครับ
ผมอะ อย่างบอกเลยผมโดนเหลือมยิงมา ตอนณวันนั้นไหมผมแค้นไหมผมโกรธไหมผมโกรธครับ ทำอะไรช่วย ไม่ได้ วันเนี้ย ผมให้อภัยพวกคุณหมดแล้วพวกคุณควรจะให้อภัยพวกผม มันจะจบแบบดี
จับมือ
อย่ามานั่งด่ากันไปด่ามาวันเนี้ย นี่คือศัตรูตัวฉกาจสำหรับประชาชื่นและผมวันนี้ผม
อือฮึ
นี
นี่คือเพื่อนรัก
่ตัวอย่างครับนี่
นี่คือเพื่อนรักของผมคนหนึ่ง
จับมือโชว์เลยครับ
นี่คือเพื่อนรัก นี่คือเพื่อนรักของผมคนหนึ่งในวันนี้
ถูกต้องครับ
อยากเนี่ยเอาเอาอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างดีกว่า
ตัวอย่างแบบนี้มันมันไม่ได้ง่าย คุณกล้าหรือเปล่าคุณกล้าเอาศัตรูเป็นเพื่อนหรือเปล่าผมกล้าครับ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เปิดใจอย่างเดียวครับ
ผมว่าผมเฟี้ยวกว่าพวกคุณเพราะผมผมกล้าเอาศัตรูเป็นเพื่อน
ถูกต้องครับ
ถ้าวันไหนคุณเอาศัตรูเป็นเพื่อนแล้วถ่ายรูปลงเฟซนะเด็กปัจจุบันนะ
อืม
คุณแม่งโคตรเจ๋งเลย
อ่ะเยี่ยมเลย
เพราะอะไรวะส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อน
เจ๋งเลย
ละแวกบ้านเพื่อนจบมัธยม
ใช่
และเราแค่มาเรียนอาชีวะคนละโรงเรียนแตกต่างเสื้อคนละสี
ถูกต้อง
เอาความเป็นเพื่อนของเรากลับมาดีกว่า
ถูกต้องครับ
อย่าไปยึดติด เหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแก้ไขตรงนี้ได้มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะ
ใช่
เปิดใจกันอย่างเดียว
ทุกคน happy เชื่อผม ทุกคนแม่ง happy หมด สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับพวกคุณ ง่ายๆโอเค
โอเค
โอเคครับผม
ครับ อ่าวันนี้เราจบ คลิปนี้แค่เพียงเท่านี้
แค่นี้ไว้ติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเอ่อ อยาก
อะไรที่มันสำคัญ
อยากจะเห็นผมมานั่งคุยกันอีก
กว่านี้
โหวตมาเยอะๆน้ำ
เสือต้องมี
<laughs>
มดขอช่วยมา